สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำสุดยอดสมุนไพร สารพัดประโยชน์ ที่หลายคนคาดไม่ถึง อีกทั้งปลูกแล้วดี เสริมสิริมงคล นั่นก็คือ ว่านหางจระเข้ นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะคำเตือนก่อนการใช้ยาสมุนไพรหรือว่านมงคล ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หมอยาสมุนไพรก่อนทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเอง ว่านหางจระเข้ ของดีมีไว้ประจำบ้าน ว่านหางจระเข้นั้น หรือว่านไฟไหม้ หางตะเข้ มีถิ่นกำเนิดมาจากแถบชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และบริเวณตอนใต้ของทางทวีปแอฟริกานะคะ ถือเป็นพันไม้ล้มลุกที่มีอายุยืนหลายปีค่ะ ลำต้นจะเป็นข้อปล้องสั้น มีใบเป็นใบเดี่ยว ใบจะหนาและยาวอวบน้ำ แผ่นใบของเขาจะมีสีเขียว มีจุดยาวสีขาวอ่อน ออกเรียงเวียนรอบต้น โคนใบจะใหญ่ ปลายใบแหลม ขอบใบหยักและมีหนามเล็กๆ สีขาวอยู่ห่างกัน และข้างในใบจะเป็นวุ้นสีเขียวอ่อน คนโบราณมีความเชื่อนะคะว่า ถ้าปลูกว่านหางจระเข้จนออกดอก จะนำโชคนำลาภและเงินทองเข้ามาสู่ผู้ปลูกค่ะ สรรพคุณและประโยชน์ของว่านหางจระเข้ หนึ่ง ด้านความงาม คุณผู้ชมทราบกันดีใช่ไหมคะว่า ในน้ำว่านหางจระเข้หรือวุ้นของว่านหางจระเข้นั้น สามารถช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความแก่ชรา ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคได้ด้วยค่ะ เพราะในว่านหางจระเข้นั้นอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ รวมไปถึงกรดอะมิโนอีกหลายชนิดที่จำเป็นและมีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น ธาตุแมกนีเซียม โพแทสเซียม ทองแดง แมงกานีส วิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน อี และ บี อีกทั้งยังเป็นพืชเพียงไม่กี่ชนิดนะคะ ที่มีวิตามิน บี สิบสอง ด้วยค่ะนอกจากนั้นวุ้นจากใบของว่านหางจระเข้นี้ยังสามารถนำมาทาเพื่อปกป้องผิวจากแสงแดด โดยการใช้วุ้นจากใบนะคะมาทาก่อนออกแดด หรือจะใช้ใบสดก็ได้ แต่ควรระวังนะคะว่าใบสดอาจจะทำให้ผิวหนังแห้ง เพราะใบมีฤทธิ์เป็นฝาดสมานค่ะ หรือถ้าหากท่านใด มีอาการผิวหนังไหม้จากแสงแดด หรือไหม้เกรียมจากการฉายรังสี หรือมีแผลเรื้อรังจากการฉายรังสี ท่านก็สามารถนำเอาวุ้นของว่านหางจระเข้นำมาทาบริเวณนั้นบ่อยๆ ก็จะช่วยลดอาการอักเสบได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ วุ้นจากใบของเขายังสามารถช่วยรักษาฝ้า รักษาโรคเรือนกว้าง หรือที่เราเรียกว่าโรคสะเก็ดเงิน ช่วยลดการตกสะเก็ด และลดอาการคันของโรค ทำให้แผลดูดีขึ้นค่ะ สอง ยาทาภายนอก ว่านหางจระเข้ยังช่วยรักษาแผลสด แผลจากของมีคม แผลที่ริมฝีปาก แก้ฝี โดยการใช้วุ้นจากใบนำมาแปะบริเวณแผลให้มิดชิด และใช้ผ้าปิดไว้ แล้วหยอดน้ำเมือกลงตรงแผลให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอ หรืออาจจะทำเป็นขี้ผึ้งก็ช่วยรักษาได้เช่นเดียวกันค่ะ ทั้งยังช่วยรักษาแผลถลอก หรือแผลที่เกิดจากการล้มแล้วครูดไปกับพื้น ซึ่งแผลพวกนี้จะเจ็บปวดมากๆเลยนะคะ จากนั้นให้ใช้วุ้นว่านหางจระเข้นำมาทาแผลเบาๆนะคะในวันแรก และต้องทาบ่อยๆ แล้วจะช่วยในการสมานแผล และทำให้แผลหายเร็วยิ่งขึ้น อีกทั้งทำให้ไม่เจ็บแผลมาก รวมถึงแผลเป็นก็อาจจะไม่ค่อยมีค่ะ และที่สำคัญนะคะ ว่านหางจระเข้ช่วยรักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก ซึ่งแอดมินเองก็ต้องปลูกไว้ประจำบ้านเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าเขาช่วยได้จริงๆ เพราะว่าว่านหางจระเข้นี้จะช่วยดับพิษร้อนบรรเทาอาการปวดแสบปวดร้อนจากแผลนะคะ โดยการใช้วุ้นจากใบสด แล้วก็นำไปล้างให้สะอาดแล้วฝานบางๆ นำมาทาหรือแปะไว้บริเวณที่เป็นแผลตลอดเวลานะคะ จะช่วยทำให้แผลหายเร็วมาก และไม่เกิดรอยแผลเป็นด้วยค่ะนอกจากนั้นว่านหางจระเข้ยังช่วยขจัดรอยแผลเป็น หรือทำให้แผลเป็นจางลงค่ะ ส่วนใบของว่านหางจระเข้นี้มีรสเย็น นิยมนำมาตำผสมกับสุรา ใช้พอกรักษาฝีได้ค่ะ หรือถ้าหากท่านใดเป็นตาปลา หรือฮ่องกงฟู้ด ให้ใช้วุ้นจากใบว่านหางจระเข้ล้างให้สะอาด แล้วนำมาปิดไว้บริเวณที่เป็น และหมั่นเปลี่ยนบ่อยๆ จนกว่าจะดีขึ้น สาม เป็นยาระบายและช่วยล้างสารพิษ ว่านหางจระเข้นี้ยังช่วยในการย่อยอาหาร ทำความสะอาดลำไส้ใหญ่ วุ้นของว่านหางจระเข้นะคะ จะมีสรรพคุณช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร ช่วยป้องกันและลดการเกิดแผลในกระเพาะ ขณะที่ท้องว่าง อีกทั้งช่วยรักษาโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารต่างๆค่ะโดยการนำใบมาปอกเปลือกให้เอาแต่วุ้น ล้างให้สะอาดนำมารับประทานวันละสองครั้ง ครั้งละสองช้อนโต๊ะ ก็จะทำให้อาการดีขึ้นค่ะ นอกจากนั้นยังช่วยลดปริมาณของเชื้อแบคทีเรียในลำไส้ ช่วยในการดีท็อกซ์ล้างสารพิษในร่างกาย หรือถ้าหากท่านใดที่มีธาตุหนัก สามารถนำมาใช้เป็นยาถ่ายหรือยาระบาย โดยใช้เปลือกของว่านหางจระเข้ ซึ่งน้ำยางของเขาจะมีสีเหลือง แล้วในน้ำยางนั้นจะมีสารแอนทราควิโนน ซึ่งมีฤทธิ์เป็นยาระบาย แล้วถ้าหากนำน้ำยางนี้ไปเคี่ยว ให้น้ำระเหยออก แล้วทิ้งไว้ให้เย็น ท่านจะได้สารสีน้ำตาลเกือบดำ หรือที่เรียกกันว่ายาดำและยาดำนี่เองค่ะ ที่ใช้เป็นส่วนผสมในตำรับยาแผนโบราณ ที่ต้องการให้มีฤทธิ์เป็นยาระบายอยู่หลายตำรับ สี่ ช่วยรักษาโรค จากวารสารแพทย์อังกฤษได้ตีพิมพ์ในปี สองพัน นะคะ ได้ระบุว่าสารสกัดจากว่านหางจระเข้สามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ช่วยควบคุมความดันโลหิต และเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตค่ะ และอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าสามารถช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจได้อีกด้วย นอกจากนั้นยังช่วยป้องกันโรคเบาหวาน ด้วยการรับประทานเนื้อวุ้น หรือจะทำเป็นน้ำปั่นว่านหางจระเข้มาดื่มก็ได้ ก็จะช่วยบรรเทาอาการและช่วยป้องกันโรคเบาหวานได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นควรปรึกษาแพทย์และผู้เชี่ยวชาญก่อนทุกครั้งนะคะ และท่านที่มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ประจำของท่านก่อนทุกครั้ง นอกจากนั้นว่านหางจระเข้ยังมีสรรพคุณช่วยแก้อาการปวดศีรษะ โดยการตัดใบสดของว่านหางจระเข้แล้วมาทาปูนแดง ด้านใดด้านหนึ่ง แล้วเอาด้านที่ทาปูนแดงปิดตรงขมับ จะช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะได้ค่ะ หรือถ้าท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคริดสีดวงทวาร ท่านสามารถใช้เนื้อวุ้นจากใบ เหลาให้เป็นปลายแหลมเล็กน้อย แล้วนำไปแช่ตู้เย็น หรือน้ำแข็งจนเป็นเนื้อแข็ง แล้วให้นำไปเหน็บในช่องทวารหนัก และควรหมั่นทำเป็นประจำวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งจนกว่าจะหายค่ะ คำแนะนำในการใช้ว่านหางจระเข้นะคะ การเลือกใช้ใบจากต้นว่านหางจระเข้ควรเลือกต้นที่มีอายุมากกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไป และเลือกตัดใบล่างสุด เพราะว่าจะอวบโตและมีวุ้นมากกว่าใบที่อยู่ด้านบนค่ะ ในการนำวุ้นมาใช้เพื่อรักษาแผล จำเป็นต้องล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เพื่อป้องกันน้ำยางจากเปลือก เพราะอาจจะทำให้บางท่านเกิดอาการแพ้ได้ค่ะ อีกทั้งว่านหางจระเข้จะมีคุณภาพสูงสุดเมื่อตัดมาแล้วใช้ทันที และจะมีสรรพคุณทางยาดีกว่าผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปค่ะ ส่วนวุ้นของว่านหางจระเข้นี้จะไม่ค่อยคงตัวเท่าไรนัก ถ้าปอกเปลือกแล้วก็จะเก็บไว้ได้เพียง หก ชั่วโมงเท่านั้น และถ้าหากนำว่านหางจระเข้ไปแช่ไว้ในตู้เย็นจนเย็น ก่อนที่จะนำมาใช้ก็จะทำให้รู้สึกสดชื่นและเย็นสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนท่านใดที่ต้องการใช้เพื่อเป็นยาถ่ายหรือยาระบายนะคะ ไม่ควรใช้หรือห้ามใช้กับหญิงตั้งครรภ์หรือหญิงที่กำลังจะมีประจำเดือน รวมไปถึงผู้ที่เป็นโรคริดสีดวงทวารด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหมอยาสมุนไพรก่อนทุกครั้งนะคะ เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน เรียกได้ว่าเป็นสมุนไพรสารพัดประโยชน์ อย่าลืมลองหามาปลูกเอาไว้ที่บ้านกันนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดมีปลูกไว้ที่บ้านแล้ว หรือยังไม่ปลูก หรือชื่นชอบต้นไม้ชนิดไหน อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้านล่าง แนะนำและแสดงความคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ เพื่อเป็นวิทยาทานกันมานะคะหากชื่นชอบและถูกใจเนื้อหาสาระของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ